สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของสถานีรถไฟไซกอนนะฮะที่ตั้งอยู่ที่กรุง Ho Chi Minh City ในประเทศ Vietnam นะฮะภาษา Vietnam เนี่ยสถานีรถไฟเนี่ยเขาจะเรียกว่า ga นะฮะแล้วก็ต่อท้ายก็เป็น สถานที่หรือว่าพิกัดหรือว่าชื่อเมืองครับก็คือไซกอนหรือว่ากรุง Ho Chi Minh City นั่นเองนะครับ คือถึงแม้จะมีการเปลี่ยนชื่อจากไซ่ง่อนเป็นทางด้านของ Ho Chi Minh City เนี่ยแต่สถานีรถไฟแห่งนี้เนี่ยเขาก็ยังใช้ชื่อเดิมก็คือสถานีรถไฟไซ่ง่อนนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณด้านหน้าของสถานีนะฮะ ผมมาถ่ายคลิปตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับก็เป็นช่วงมืดค่ำแล้วนะครับ ก็จะมาถ่ายคลิปบรรยากาศของสถานีรถไฟไซกอนที่ กรุงโฮจิมินห์ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะฮะ ก็ตรงด้านหน้าตรงนี้นี่จะมีพวกร้านขายของนะ เป็นร้านขายเครื่องดื่มแล้วก็ เป็นร้านอาหารด้วยนะฮะ รู้สึกว่าตอนนี้นี่เขากำลังจะเก็บร้านนะครับเพราะว่า ตอนนี้เป็นช่วงเวลามืดแล้วนะครับสามทุ่มกว่าแล้วนะครับ รอบๆด้านหน้าก็จะมีพวกบรรดาญาติพี่น้องนะครับแล้วก็พวกบรรดา ผู้คนเนี่ยเขามาส่งพวกญาติหรือว่าลูกหลานของตัวเองพ่อแม่นะครับ มาส่งลูกนะครับ เดินทางไปยังเมืองต่างๆสถานที่ต่างๆนะฮะ บริเวณรอบๆนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถนะฮะ นะครับสามารถจอดได้หลายคันเลยนะฮะ แล้วก็บริเวณรอบนอกนี้ก็จะเป็นจุดของพวกร้านขายของร้านค้าต่างๆนะครับตั้งอยู่เรียงรายเลยบริเวณรอบๆสถานีนะฮะ เอาครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศ ด้านภายในของสถานีรถไฟไซ่ง่อนที่กรุง Ho Chi Minh City ที่ประเทศ Vietnam พร้อมกันครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านภายในของ ตัวอาคารนะที่สถานีรถไฟไซ่ง่อนนะฮะ นะครับบริเวณรอบๆข้างนี้ก็ จะเต็มไปด้วยพวกร้านขายของนะ มีร้านขายบั๋นหมี่หรือว่าเป็นร้านขายขนมปังนะฮะนะครับบั๋นหมี่ก็คือขนมปังนะครับ มีพวกขนมขบเคี้ยวนะฮะแล้วก็มีพวกน้ำดื่ม นะครับมีมามงมาม่าอะไรมีหมดเลยนะฮะ ก็คล้ายๆที่เมืองไทยนะครับจะมีร้านค้าร้านขายของนะไอศครีมวอลนะฮะ แล้วก็พวกบรรดาของใช้ต่างๆหมวกนะครับตุ๊กตา กระเป๋าสตางค์นะฮะ ปลั๊กนะครับ power bank นี่มีขายหมดเลยนะ นะครับร้านขายพวกเครื่องดื่มน้ำดื่มนะฮะ น้ำอัดลมเป๊ปซี่น้ำเปล่านะฮะ ไมโลกระป๋องโอ้มีเยอะแยะนะครับ ตั้งเรียงรายอยู่ก็หลายร้านนะฮะเท่าที่ผมเห็นนี่มีอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ร้านเลย นะครับบริเวณรอบๆของ สถานีรถไฟไซ่ง่อนนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นด้านในตัวอาคารนะครับส่วนจุดบริเวณด้านหน้านี่นะฮะ ก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารนะฮะ ก็สามารถจองทั้งแบบออนไลน์แล้วก็สามารถ walk in เข้ามาซื้อตั๋วกับทางเจ้าหน้าที่ได้นะฮะก็จะมี จุดหมายปลายทางไปยังสถานที่ต่างๆฮะเอาที่เป็นสถานที่ดังๆนะฮะที่เป็นสถานีดังๆที่คนจะรู้จักกันก็จะมีฮานอยนะฮะ มีเวมีดานังนะครับมีนินบิน แล้วก็มีทางด้านของยาจางครับแล้วก็มีที่ Ho Chi Minh City ให้ที่นี่นะฮะ ส่วนใครจะนั่งรถไฟไปซาปาเนี่ยต้องไปต่อรถตรงสถานีฮานอยนะฮะ ไม่มีรถไฟที่จะ วิ่งตรงยาวไปถึง จุดของซาปานะครับจากจุดของ Ho Chi Minh City นะฮะ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นบริเวณเก้าอี้นั่งของบรรดาผู้โดยสารนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยรู้สึกว่ารถไฟจะมาเข้าจอดแล้วผู้โดยสารก็ทยอยไปขึ้นรถไฟแล้วนะครับ ก็ขบวนล่าสุดนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าขบวนล่าสุดนี่เขาเดินทางไปไหนนะฮะ แต่ผู้โดยสารก็ที่มารอเมื่อสักครู่นี้ก็ทยอยขึ้นรถไฟไปแล้วครับ เนี่ยจุดของเก้าอี้นั่งพักของผู้โดยสารนะฮะ แล้วก็ฝั่งด้านตรงข้ามตรงนู้นก็จะเป็นจุดของห้องน้ำนะฮะ
Kính thưa quý khách,
ห้องน้ำที่ นี่นี่ก็
nhà ga xin mời quý khách có vé tàu ét en tê bốn
เข้าฟรีนะครับ เหมือนที่สถานีกลางกรุงเทพ อภิวัฒน์ครับ
sang đường sắt số ba để lên tàu.
ไม่มี การเก็บเงินค่าโดยสารนะ
Đoàn tàu
ตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นตารางเดิน
bốn
รถ
đang đỗ trên đường sắt số ba.
นะครับที่สถานีรถไฟไซ่ง่อนนะฮะ
Quý khách trong sân ga không đi lại hoặc đứng quá gần mép đường trên cao, đứng ngoài vạch sơn.
ก็เป็น ภาษา Vietnam ทั้งหมดนะครับเนี่ยยาจางนะ ฮะ บินทวดนะ ครับ
Trường hợp có trẻ em, quý khách phải tự trông giữ,
ครับแล้ว ก็ชื่อ สถานีต่างๆแล้ว
không để trẻ em đi lại tự do, có thể trượt ngã xuống đường sắt, gây mất an toàn.
ก็มี ตารางเวลา เดินรถนะ ฮะ ยาจางนะครับเวียนเฮานะฮะ
Attention please. All passengers with S N T four tickets are asked to come to track three to board the train.
ไซก้อน เนี่ยครับ ส่วน ใหญ่ก็เป็นภาษา Vietnam ทั้งหมด นะฮะ เนี่ยด้านนี้ ก็เป็นจุดของห้องน้ำครับ
Train S N T four is on track three.
restroom นะฮะ
Passengers on the platform are asked to stand clear of the edge of the platform
นี่บริเวณด้านภายในครับแต่ ก่อนเนี่ยสถานีตรงนี้เนี่ย
and to mind children clothing to prevent them falling onto the track.
ไม่ได้เป็นสถานี รถไฟนะครับแต่เป็นเหมือนกับ จุดส่งสินค้านะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยทางด้านของชาวฝรั่งเศสเนี่ยใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นการ
Kính thưa quý khách,
เก็บ สัมภาระหรือว่า
nhà ga xin mời quý khách có vé tàu
รับส่งสินค้านะ ครับในช่วงยุคทศวรรษที่สามสิบ
N T
นะครับ
sang đường sắt số ba
นี่ตรงนี้มีร้านเป็นร้าน ฟาสต์ฟู้ดนะชื่อว่าลอตเตเรียนะฮะ
N T
ก็จะมีพวกเมนูเกี่ยวกับไก่ทอดนะครับ
đang đỗ trên đường sắt số ba.
คล้ายๆกับพวก
Quý khách trong sân ga không đi lại
เค เอฟ ซี แล้วก็แมคโดนัล ล์นะฮะ
hoặc đứng quá gần mép đường trên cao,
ก็จะมีเมนู ข้าวด้วยนะครับ
đứng ngoài vạch sơn.
มีแฮมเบอร์เกอร์นะฮะไก่
Trường hợp có trẻ em, quý khách phải tự trông giữ,
ทอดนะครับก็เป็นอาหาร แบบสไตล์ฟาสต์
không để trẻ em đi lại tự do, có thể trượt ngã xuống đường sắt,
ฟู้ดนะ ก็ผมเห็นจะ มีผู้คนมานั่งทานกันพอสมควรครับระหว่างที่เราขึ้นรถไฟนะ
gây mất
นะครับบริเวณจุดของ ที่จำหน่ายตั๋วโดยสารนะฮะ สามารถนั่งยาวไปถึงฮานอยได้เลยนะฮะ จะใช้เวลากันประมาณราวๆสองวันนะครับสำหรับการเดินทางจากโฮจิมินห์ไปที่ฮานอย คือรถไฟ Vietnam เนี่ยเขาจะสามารถวิ่งตรงยาวได้เลยครับจากทางภาคใต้นะครับไปยังโซนภาคเหนือนะฮะ ส่วนที่เมืองไทยเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสายนะครับสายเหนือสายอีสานสายใต้ สายตะวันออกนะครับคือถ้าจะนั่งรถไฟจากหาดใหญ่ไปเชียงใหม่เนี่ยไม่มีวิ่งตรงนะครับต้องมาต่อรถที่กรุงเทพอีกทีหนึ่งนะครับส่วนที่ Vietnam เนี่ยทางใต้ก็คือโฮจิมินห์เนี่ยครับสามารถนั่งตรงยาวได้เลยครับไปยังฮานอยได้นะฮะ ผมก็เคยมีประสบการณ์นั่งรถไฟตรงจาก โฮจิมินห์มาที่ฮานอยแล้วนะครับก็ใช้เวลาค่อนข้างจะยาวนานเหมือนกันนะครับ เนี่ยบรรยากาศของ ผู้โดยสารที่จะออกไปยังจุดของชานชาลานะ คือจะแตกต่างจากที่เมืองไทยนะฮะเพราะว่าที่เมืองไทยเนี่ยเราสามารถเดินเข้าออกตรงบริเวณชานชาลาได้เลยแต่ที่ Vietnam เนี่ย นะครับตรงนี้จะเป็นจุดทางที่จะไปยังชานชาลาเนี่ยก็ต้องมีการสแกนตั๋วนะครับสำหรับผู้โดยสารนะฮะเนี่ย ก็จะมีเป็น ที่กั้นแบบนี้ครับแล้วก็สแกนตั๋วเพื่อจะเดินทางไปยังจุดของบริเวณชานชาลาเพื่อขึ้นรถไฟนะฮะใครที่ไม่ได้เป็นผู้โดยสารไม่มีบัตรโดยสารเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าไปได้ครับผมก็สามารถถ่ายคลิปได้แค่บริเวณตรงนี้นะฮะเพราะว่า ไม่ได้เดินทางไปไหนนะแค่มาถ่ายคลิปบรรยากาศของสถานีรถไฟไซกอนให้ได้รับชมกันนะ เนี่ยครับผู้โดยสารก็ค่อยๆจะสแกนตั๋วนะครับเพื่อไปขึ้นรถไฟนะฮะ รถไฟที่นี่นี่ก็จะมีรถไฟทางไกลนะครับ รถไฟทางไกลนี่ก็จะมีทางไปฮานอยนินบินเวดานังนะครับ ถ้าแบบเอาใกล้ๆหน่อยนะก็คือยาจางนะ จะใช้เวลาเดินทางประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงฮะ อันนี้คือใกล้แล้วนะครับสำหรับโฮจิมินห์ไปที่ยาจางเนี่ย ส่วนด้านบนนี่รู้สึกว่าเขา น่าจะยังปิดปรับปรุงอยู่นะครับไม่สามารถใช้บริการได้นะ มีจุดของเบาะนวดไฟฟ้านะฮะ อันนี้นี่เป็น จุดของ boarding pass นะครับเนี่ย boarding pass ของตั๋วรถไฟนะครับ เราไปชมบริเวณบรรยากาศด้านนอกนะ ด้านนอกนี่ก็ รอบๆข้างนี่ก็จะมีพวก ร้านค้า ร้านขายของเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยมีผู้โดยสารนี่มา นั่งอยู่บริเวณด้านนี้นะ ร้านกาแฟกาแฟนะครับจะมานั่งทานเพื่อฆ่าเวลาระหว่างรอรถไฟก็ได้นะฮะ นะครับก็เป็นบรรยากาศค่อนข้างจะเสียงดังเลยนะครับ พวกบรรดาชาว Vietnam นะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งที่นำมาให้ได้รับชมกันนะครับสำหรับสถานีรถไฟไซ่ง่อนนะฮะ ก็ตั้งอยู่ในเขตสามของกรุง Ho Chi Minh City ครับ จะตั้งอยู่ห่างจากบริเวณใจกลางเมืองประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับสำหรับในส่วนของสถานีรถไฟไซ่ง่อนนะฮะ เอาครับสำหรับเรื่องราวของสถานีรถไฟไซ่ง่อนครับที่ตั้งอยู่ที่กรุง Ho Chi Minh City ของประเทศ Vietnam ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ